อีกหนึ่งเรื่องราวกันมากดีกว่าหลายคนก็ติดตามกันมานานมากเลยนะฮะลูกชายของพี่ดูสัญญาหลายคนบอกว่าโอ้โหนี่เป็นพระเอกเลยนะพี่
เป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
คือดูดีมากครับผม
อืม
ลักษณะที่แบบว่าไม่รู้ว่าคุณพ่อจะห่วงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าลูกชายออกมานี่หล่อทะลุเฟรมมากๆสำหรับเอมสันเพชรลูกชายของพี่ดูสัญญานะฮะขึ้นแท่นเป็นนายแบบนะพี่
โอ้
ขึ้นปกนิตยสารคู่กับนางเอกชื่อดังนะฮะก็ล่าสุดไปเจอพี่ดูขออัปเดตนิดนึงพร้อมไหมลูกชายเนี่ยดันเข้าวงการเต็มตัวไหมครับพี่ดูครับ
เชิญครับ
ถ่ายเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ คือเขากลับมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็กลับไป รู้สึกว่าพี่โอมผู้จัดการเขาก็เหมือนกับว่าชวนให้ไปถ่ายแบบก็ ผมก็บอกเขาว่ากล้ามใหญ่เกินไป ผมก็บอกว่าต้องลีนลงมาให้ได้ ถ้าเป็นงานการแสดงเนี่ยจากที่ที่ผมเจอมาเนี่ย เขาต้องฝึก ทักษะอีกอีกพอสมควรเลย เคยได้ยินไหมว่าเวลาสอนขับรถอ่ะอย่าให้พ่อสอนลูกหรือแฟนสอนแฟน มันจะสอนยากกว่ากว่าคนอื่นนะครับ ถ้าเริ่มต้นจากการเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้ต้องเป็นอะไร มันหนึ่งฝั่งเขาก็ไม่ต้องกดดัน สองฝั่งคนอื่นที่ร่วมงานด้วยก็ไม่ต้องมาบอกว่า เราเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมที่ไม่ต้องบอกแล้วว่าฉันลูกใครอะไรเงี้ยใช่ป่ะ คุณจะทำอะไรคุณก็ต้องดีด้วยตัวตัวคุณผมผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ ยุติธรรมกับทุกคนที่ร่วมงานด้วย
คุณพ่ออยู่ในวงการมานานคุณพ่อผ่านทั้งละครทั้งพิธีกรมาเป็นต้นแบบที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อลูกจะเข้าวงการหรือไม่อยู่ที่ส่วนของเขาว่าเขาถนัดในรูปแบบของวงการบันเทิงหรือไม่
ครับ แต่สิ่งที่สำคัญผมเชื่อว่าวิธีการดูแลวิธีการเลี้ยงของพี่ดูนี่คือแบบเต็มที่อยู่แล้ว
พี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบพี่ดูมากๆในเรื่องราวการใช้ชีวิตทั้งตัวเขาและการสอนลูกและการสอนทุกคน
อืม แนวคิดนะพี่เนาะ
ใช่แล้วครับ